Rodtang, I'm here for you. It's the only reason why I signed this contract in this organization. Let's go, baby. I'm here for you, bitch.
เบียดเข้าไปแข้งซ้ายของยอดเหล็กเพชรครับ แข้งซ้ายเบิ้ลไปสองแข้งครับ ขยับเข้าไปแข้งซ้ายเจอบวกหมัดขึ้นมาศอกซ้ายบวกไปครับยอดเหล็กเพชรหมัดขวาหมัดซ้ายที่ของยอดเหล็กเพชรแล้วเข่าตามไปครับเจอแข้งครับแล้วเตะซ้ำไปอีกครับแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างยอดเหล็กเพชรอ.อัจฉริยะนะครับกับทัพแดนิสพูริชครับชกกันเป็นคู่เอกนำรายการในช่วงแรกของศึกวันลุมพินีสัปดาห์ที่สิบเจ็ดครับประจำวันศุกร์ที่สิบเก้าพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานะครับ ในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ครับมาดูในยกที่หนึ่งครับหนึ่งและสองรวมกันนะครับขยับเข้าหายอดเหล็กเพชรซุปเปอร์แมนพันมาครับพูริช พูริชรายนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับนักชกเชื้อสายบอสเนียแคนาดานะครับ ก็โลดแล่นอยู่ในวงการหมัดมวยมาอย่างยาวนานครับ นักชกวัยเก่านะครับวัยสามสิบแปดปีครับส่วนยอดเหล็กเพชรวัยยี่สิบแปดปีครับสับขางยอดเหล็กเพชรครับ ขยับเข้าหาหมัดซ้ายที่ของพูริชครับ ก็เคยมาเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับอยู่ค่ายบัญชาเมฆครับราวๆห้าปีครับอยู่ในยุคเดียวกับพวกเพชรธนงซุปเปอร์บอลนะครับแล้วก็มีบัวขาวเป็นหัวหอกครับสับขามาครับยอดเหล็กเพชร เบียดเข้าไปครับสับขาขึ้นไปครับ มวยสไตล์คล้ายกันครับเตะขาต่อยหมัดครับลำหักลำโค่นดีทั้งคู่ครับขยับเข้าหายอดเหล็กเพชรเบียดเข้าไปครับ นานๆทีนะครับยอดเหล็กเพชรจะได้เจอตัวเท่าๆครับสับขางยอดเหล็กเพชรครับวางแข้งของภูริศนะครับหมัดและแข้งของภูริศครับยอดเหล็กเพชรเบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับหมัดล่างสลับบนครับเจอบวกหมัดขึ้นมาของภูริศครับ เบียดเข้าไปแข้งซ้ายของยอดเหล็กเพชรครับ แข้งซ้ายเบิ้ลไปสองแข้งครับ ขยับเข้าไปแข้งซ้ายแข้งที่สามครับเจอแข้งของภูริศขึ้นมานะครับบวกหมัดไม่โดนครับยอดเหล็กเพชรภูริศยังไงครับหมัดขวาทิ่มและแข้งขวาของภูริศครับ ขวาเจอซ้ายครับมวยคู่นี้ แข้งขวาไปครับภูริศ ยอดเหล็กเพชรขยับเข้าหาผลเหล็กเมืองเกินร้อยนะครับแก่งทั่วแผ่นอยู่แล้วหมัดซ้ายทิ่มครับเจอบวกหมัดขึ้นมาศอกซ้ายบวกไปครับยอดเหล็กเพชรสามไฟหลังนี่น็อกมารวดครับสำหรับยอดเหล็กเพชรนะครับมีน็อกลุงกิจที่ภูเก็ตครับแล้วก็มาเปิดตัวในวันครับศอกซ้ายฟันครับ น็อกมาสองไฟลวดนะครับก่อนหน้านั้นครับโบนัสแตกนะครับสองไฟติดๆครับศอกซ้ายฟันครับยอดเหล็กเพชรจะเสียบเข่าคืนไปครับ เบียดเข้าหายอดเหล็กเพชรหมัดซ้ายทิ่มครับ ศอกซ้ายฟันครับออกแม่นๆนะครับออกได้เข้าเป้าสับขาแบบยอดเหล็กเพชรขยับเข้าหาสับขา ผู้ฤทธิ์ยังไงครับหมัดยังวืดอยู่ครับเจอหมัดซ้ายของยอดเหล็กเพชรครับมาดูกันต่อยกที่สามครับ มวยคู่นี้จบลงในยกนี้นะครับขยับเข้าหายอดเหล็กเพชรเบียดเข้าไปครับ การผ่านมวยของภูริศก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับปะทะลุงลาวีศศิประภามาแล้วครับ น็อกพรเสน่ห์ก็น็อกมาแล้วนะเพชรฆาตเสียงเนอร์ครับยังไงครับเบียดเข้าหายอดเหล็กเพชรตัดเวทีมาครับ แข้งขวาครับของภูริศครับแต่ชั่วโมงนั้นก็เลยจุดพีคมาแล้วครับเจอแข้งครับแล้วเตะซ้ำไปอีกครับยอดเหล็กเพชรไหวไม่ไหวครับภูริศ เจอแข้งนี้จุกนะครับมีอาการเลยครับ กรรมการต้องนับแปดครับ เบียดเข้าหามาดูวินาทีทองครับแข้งซ้ายวางแข้งซ้ายเบิ้ลแบบสาดไปสองแข้งลงลำตัวแบบยอดเหล็กเพชร เบียดเข้าหาขยับเข้าไปลงลำตัวครับของยอดเหล็กเพชรครับ หุกขวาไปที่ลำตัวนะครับ หมัดซ้ายทิ่มครับ ขยับขยับ
ทำท่าไม่ดี
แข้งซ้ายครับของยอดเหล็กเพชรนะครับ
เดนิส
ออกช้าหน่อยแต่ชัวร์ครับแน่นอนครับยอดเหล็กเพชรหมัดซ้ายทิ่มของยอดเหล็กเพชรครับ บวกหมัดมาไม่โดนแต่แข้งได้ครับของพูริชครับยอดเหล็กเพชรลูกลำตัวครับ
ไม่อยู่
ยังไงครับมีสะดุ้งนะครับโดนหมัดที่ลำตัวครับขยับขยับหมัดซ้ายทิ่มของยอดเหล็กเพชรศอกซ้ายฟันครับ เข้าในขวางหน้าครับ กรรมการต้องดันแยกก่อนนะครับจังหวะนี้ เบียดเข้าหายอดเหล็กเพชร ขยับเข้าไปครับกระแทกยับมาพูริช เดี๋ยวสับขาของยอดเหล็กเพชรครับพยายามสวนหมัดด้วยหมัดนะครับพูริช ยอดเหล็กเพชรเบียดเข้าหาพูริชชาออกมานะครับแข้งขวาของพูริชครับ อย่างไรครับพยายามบวกหมัดกันครับหมัดขวาหมัดซ้ายที่ของยอดเหล็กเพชรแล้วเข่าตามไปครับ หักคอแทงครับปิดป้องจนตัวงอเลยนะครับกรรมการต้องเข้าขวางครับ นับที่สองของยกนะครับ ถ้าอีกนับหนึ่งก็เรียบร้อยครับพูริช มาดูครับนับสุดท้ายเก็บได้ไม่ได้ครับยอดเหล็กเพชรลงลำตัวไปครับหักคอเสียบเข่าครับ กรรมการต้องแยกก่อนนะครับจับอย่างนี้จับไม่ได้ครับเป็นการหักคอแทงนะครับ เบียดเข้าหายอดเหล็กเพชรลงลำตัวไปครับ ขยับขยับบวกศอกมาครับพูริชต้องระวังนะครับกาจะตกไม่ได้ครับของเขาก็มีเหมือนกันนะครับหนักเหมือนกันนะพูริชลงลำตัวยอดเหล็กเพชรครับแล้วเข่าตามไปครับ กรรมการต้องเข้าขวางครับยุติการชกไปครับโดนท้องไม่ได้นะครับพูริชเป็นยอดเหล็กเพชรครับที่ชนะน็อกไปในยกที่สามติดต่อกันครับในศึกวันลุมพินีนะครับ แล้วก็โบนัสแตกสามไฟติดๆครับ แค่โบนัสอย่างเดียวก็ร่วมล้านกว่าแล้วครับแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะได้เซ็นสัญญาวันใหญ่ครับวันแชมเปี้ยนชิพใหญ่นะครับสำหรับยอดเหล็กเพชรครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ